มีเจ้าของบ้านอาศัยอยู่กับสาวใช้สองคน She used them to work all the time. เธอใช้งานสาวใช้ของเธออย่างหนักทุกวัน When the cock crows every morning. ทุกๆเช้าพอไก่ขัน The widow often woke the both of maids for working. นายหญิงจะไปปลุกสาวใช้ทั้งสองของเธอให้ลุกขึ้นทำงาน
ก๊อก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 ฉันบอกให้ตื่น
They need they to work in order of the widow.
ฉันบอกให้พวกแกไปซักผ้าให้ฉันยังไงล่ะกวาดให้มันสะอาด
สาวใช้ทั้งสองต้องลุกขึ้นมาทำงานตามคำสั่ง They were not attention to do. แม้ทั้งสองจะไม่เต็มใจก็ตาม They were bored to wake up in the early morning and work hard every day. สาวใช้ทั้งสองต่างเบื่อหน่ายที่ต้องตื่นเช้าและทำงานหนักทุกวัน My hand get hurt because I'm never stop working. มือฉันเจ็บไปหมดแล้วล่ะ นี่ฉันทำงานไม่หยุดเลยนะเนี่ย
มือฉันเจ็บไปหมดแล้วล่ะ นี่ฉันทำงานไม่หยุดเลยนะเนี่ย
Another maid complained. สาวใช้คนหนึ่งบ่น I like you to asleep so much at night. I just sleep a few hours. ฉันก็เหมือนกันง่วงนอนเหลือเกิน เมื่อคืนนอนแค่สองสามชั่วโมงเอง
ฉันก็เหมือนกันเมื่อคืนได้นอนแค่สองสามชั่วโมงเอง
Both of them hated the widow cock because สาวใช้ทั้งสองเกลียดไก่ที่นายหญิงของพวกเธอเลี้ยงไว้
ฉันละเกียดไก่ตัวนี้เหลือเกิน
It always crows on time as well as woke them every morning. เพราะมันขันบอกเวลาได้เที่ยงตรงนัก ทำให้พวกเธอต้องตื่นแต่เช้าทุกวัน
เกลียด
If there is not the cock, we can wake up late surely. ถ้าไม่มีไก่ตัวนี้ เราคงนอนตื่นสายได้แน่ๆ
ถ้าไม่มีไก่ตัวนี้เราคงนอนตื่นสายได้แน่
Another maid สาวใช้คนหนึ่งพูดขึ้น Planned to get rid of cock. ทั้งสองจึงคิดหาวิธีกำจัดไก่ตัวนี้
ๆ เรามาหาวิธีกำจัดไก่ตัวนี้กันเถอะ
At midnight in ในกลางดึกของวันนั้น The winner The widow knocked the door of maid. นายหญิงตรงไปเคาะประตูห้องของสาวใช้ทั้งสอง